สวัสดีครับ เข้าครัวกันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะขอโชว์เมนูนะครับ หลนปลาเค็มนะครับ ก็เดี๋ยวจะใช้หัวปลาของผมเองเนี่ยแหละครับ หัวปลาเค็มนะครับ มาทำเป็นเมนูหลนกะทินะครับ แล้วเดี๋ยวจะกินคู่กับ ปลากระพงขาวนะครับจะไป ห่อฟอยล์แล้วก็เข้าไปอบในตู้นะครับ ไว้เป็นเมนูเคียงนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันครับ นะครับผมจะเริ่มจากการเตรียมปลาก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวจะไปอบนะครับ ก็เป็นปลากระพงที่ผมตกมาเหมือนเดิมนะครับ ก็เริ่มจากบั้งไว้กันเลยนะครับ ผมก็ใช้มีดเล่มนี้นะครับ บั้งห่างๆครับ เนื้อหนาเชียว โรยเกลือบางๆนะครับ ไม่ต้องโรยเยอะนะครับโรยบางๆลงไป เดี๋ยว โรยเกลือซ้ายขวาเสร็จเราไป ใช้ฟอยล์ห่อนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ตะไคร้ไปหน่อยนึงนะครับเพิ่มกลิ่นนะครับพอจะใช้กินเคียงกับ เต้าเจี้ยวหลนโทษทีครับปลาเค็มหลนนะครับ เสร็จแล้วมาเตรียมฟอยล์นะครับ ดูให้ พอดีกับตัวปลาครับ พอดีกับตัวปลา เอาปลาวางกันเลย ตะไคร้นะครับ ทุบๆหน่อยนะครับ นะครับบางมุมอาจจะไม่เห็นนะครับ ตะไคร้แล้วผมก็ ตะไคร้เป็นเสี้ยว ครับ ยัดไปในท้องปลานะครับ แค่นี้พอครับเอาแค่กลิ่น นะครับ เสร็จนะครับ ตัดฟอยล์ไปอยู่ตัวปลา ผักหอมครับ หมุนมาเลยครับ วิธีแบบนี้นะครับจะทำให้ปลา ออกมามีความฉ่ำของน้ำเขาอยู่นะครับจะอารมณ์ปลาเนื้อนิ่มๆนะครับ ห่อเสร็จเดี๋ยวเราไปเปิด ตู้อบนะครับจะไปอบกัน ครับผมวอร์มไฟมาสักพักแล้วนะครับ ผมเลือกเปิดไฟทั้งบนทั้งล่างนะครับ ให้ร้อนทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเดี๋ยวเอาปลาใส่ครับผม ครับเอาปลาใส่ไปตู้อบนะครับ อบไว้สักประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับ ครับระหว่างที่เราอบปลาอยู่นะครับเราก็ มาทอดหัวปลาเค็มรอกันเลยนะครับ ทอดเสร็จแล้วเราไปแกะนะครับ เอาไปใส่ใน หลนนะครับ ครับผม เราขอใช้เวลาทอดสักพักนะครับ ครับหัวปลากระพงก็เริ่มเหลืองสวยเลยนะครับเดี๋ยวเราไปเตรียมผักรอกันเลยนะครับ ครับระหว่างพักปลาให้เย็นนะครับเพื่อจะรอแกะเนื้อนะครับ เราก็มาเตรียมเครื่องที่จะไว้ใส่ตัว หลนปลาเค็มกันนะครับ เดี๋ยวซอยตะไคร้รอเลยนะครับ ตะไคร้ซอยบางๆเลยนะครับ เมนูนี้สุขภาพนะครับ สุขภาพล้วนๆเลยนะครับ ปกติผมทำอาหารผมจะไม่ค่อยมีเรื่องผักเท่าไหร่นะครับ วันนี้ขอเน้นทานผักหน่อยนะครับ สถานการณ์อย่างนี้ด้วยนะครับกินอะไรก็เผื่อสุขภาพหน่อย คนๆตะไคร้ก็จะแข็งนะครับแล้วก็จากซอยเสร็จก็มายีๆก็ได้นะครับ เพื่อทานไปจะได้ ไม่ขวางปากเท่าไหร่นะครับเพราะตะไคร้ก็จะเป็น พืชที่มีความแข็งนะครับ คนๆเขาจะแข็งนะครับแล้วก็ใช้มีดกดซอยกินนะครับ มีตะไคร้ซอยก็มีข่านะครับ มาสไลด์บางๆเลยครับ ใส่ข่าซอยไปนิดหน่อยนะครับข่าใส่ไม่ต้องเยอะ ข่านี่เอากลิ่นนะครับ ขานี่เป็น พืชเย็นๆนะครับทำให้ เมนูเรามี รสชาติเย็นๆนะครับ เดี๋ยวเตรียมผักเสร็จเดี๋ยวเรา ไปแกะเนื้อปลาเค็มกันนะครับ เตรียมเครื่องเสร็จนะครับ ครับหลังจากที่เราเตรียมเครื่องทุกอย่างครบมาเลยนะครับ เราจะมีเครื่องชุดนี้เลยนะครับหมูสับนะครับกะทิ แล้วก็นี่คือเนื้อจากหัวปลาเค็มที่ผมแกะมานะครับ นี่คือโครงเก่าเดี๋ยวตัวนี้ทิ้งไปเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มปรุงกันเลยครับ ครับเราก็เริ่มจากนะครับ นำหมูสับนะครับ ใส่ลงไปในหม้อเลย ใส่หมดเลยแล้วกันมันเก็บไว้แล้วนะครับ คนๆไปเลย แล้วก็กะทินะครับ เราเตรียมไว้ หัวกะทินะครับ ใส่ลงไป นะครับยีหมูแตกหน่อยนะครับ ไฟอ่อนก่อนนะครับ ให้ยีหมูแตกตายเลยนะครับ ตัวเลยครับ พอสุกลงไป ยังไม่ต้องใส่หมดนะครับ ยีหมูแตกเสร็จแล้วค่อยมาตามเครื่องนะครับ ครับ พอหมูเริ่มจับตัวนะครับ ตามด้วยเนื้อปลาเค็มที่เราแกะไว้นะครับ ไม่ต้องเติมน้ำปลานะครับ เทที่เนื้อปลาเค็มนี่ก่อนเลย ตัวปลาเค็มนี่เค็มอยู่แล้วนะครับไม่ต้องเติมน้ำปลาเลยนะครับ เคี่ยวเคี่ยวไปเรื่อยครับ เคี่ยวให้เนื้อปลาเค็มนี่แตกเลยนะครับ ระหว่างนี้ผมก็ เอาผักที่มันมีความแข็งนะครับใส่ลงไปก่อน ข่ากับตะไคร้ที่ซอยไว้นะครับ ใส่ลงไป ครับ ขอใส่หอมไปบางส่วนนะครับ ครับ เคี่ยวครับโอ้โหข้นแล้วครับ เติมน้ำหน่อยครับมันข้นนะครับ ครับ พอใส่เครื่องไปพอสมควรแล้วครับผมก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะครับ น้ำตาลปี๊บนิดหน่อยนะครับไม่ต้องเยอะนะครับเพราะตัว ที่เขาเองก็หวานอยู่แล้ว นิดหน่อย ยืดใช้น้ำตาลปี๊บ ครับคนให้น้ำตาลปี๊บแตกนะครับ เคี่ยวอีกสักพัก เคี่ยวอีกสักพักนะครับเดี๋ยวพอเดือดเราตามผักที่เราตามลงไปนะครับ ระหว่างรอเดือดนี่เดี๋ยวเราไปเตรียม ผักเคียงรออยู่อะ พอเดือดสักพักแล้วนะครับ ผมก็ เติมด้วยน้ำมะขามเปียกนะครับผมเคี่ยวรอไว้นะครับ เปรี้ยวตามที่เราต้องการนะครับ อย่าเพิ่งใส่เยอะนะครับ จะมี เปรี้ยวหวานมันเค็มนะครับแต่เค็มนี่เป็นเค็มหอมจากปลาเค็มนะครับ โอ้โหแล้วก็มีอารมณ์ของหมูสับลอยขึ้นมาโอ้โห เมนูนี้เด็ดครับผม มา ลองดูครับเมนูนี้ครับนี่ทำครั้งแรกนะครับ เห็นว่าเรามีปลาเค็มก็อยากจะลองเอาปลาเค็มที่เราทำเนี่ยมาทำให้เกิดประโยชน์ ครับ ใครที่เอฟปลาเค็มไปก็ลองทำเมนูนี้ได้นะครับ รู้สึกจะอ่อนเค็มไปหน่อยนะครับก็เติมเกลือเลยนะครับทีนี้ เมนูน้ำพริก ดูน้ำมะขามเปียกทีนะครับ หอมครับ บอกเลยครับว่าหอมมากๆโอ้ประทับใจ ชิมอีกทีนะครับ อร่อยครับอร่อยมาก แจ๋วเลยแจ๋วเลยแจ๋วเลย นะครับมีตามด้วยผักที่เหลือเลยนะครับ โอ้ย ตั้งไฟร้อนสักพักนะครับเดี๋ยวตักเสิร์ฟเตรียมผักกิน น่าทานครับ เด็ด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  ไงครับ เริ่มน่าทานนะครับ เดี๋ยวตักเสิร์ฟกับผักนะครับแล้วก็จะมี ปลาอบนะครับ ครับปลาเรา ใกล้ได้ทานแล้วนะครับโอ้โหพองอยู่ข้างในครับ เดี๋ยวสักพักตักปลาขึ้นมาแล้วเดี๋ยวแกะฟอยล์ดูนะครับ หลังจาก อบปลาไว้ได้ที่เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเปิดกันเลย ถ้าจะเด็ดนะครับหอม อารมณ์ไทยๆครับมีแค่ตะไคร้นะครับกับเกลือเอง ด้วยปลาเขาสดอยู่แล้วด้วยนะครับ ไม่ใช่ปัญหาเลยที่ว่า เนื้อจะหวานไม่หวาน โอ้หอม โอ้ย ผ่านครับผม เด็ดมากครับ นี่ครับ กระพงอบฟอยล์ผมนะครับ อันนี้เดี๋ยวไว้กิน คู่กับ ปลาเค็มหลนนะครับ เดี๋ยวตักปลาเค็มหลนขึ้นเสิร์ฟครับผม เป็นไงครับเสร็จไปแล้วนะครับ ปลาเค็มหลนกะทินะครับ อันนี้เป็นปลาเค็มที่ผมทำเองด้วยนะครับ ใช้ส่วนหัวมาหลนกับกะทินะครับแล้วก็ เสิร์ฟคู่ผักเคียงนะครับ แล้วก็มีนี่ด้วยครับ ก็เช่นเดิมครับปลากระพงผมตกมานะครับ เป็นปลาที่แทงคอไล่เลือดมาด้วยนะครับ ผมใช้วิธีห่อฟอยล์และอบเข้าไปนะครับเป็น ตัวที่จะมากินคู่กับเต้าเจี้ยวนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ครับขอบคุณที่ติดตามครับผม